กับเบล100R สตาร์ทไม่ลงนะครับ มีอาการสตาร์ทไม่ลง ลูกค้า บอกว่า ตอนก่อนหน้าจะสตาร์ทไม่ลงมันมีเสียงดังฝั่งนี้นะ น่าจะสปริงหักนะครับที่เคยเจอนะส่วนใหญ่ สปริงคลัตช์3ก้อนหักแล้วเข้าไปขัด สักอย่างนะเดี๋ยวลองมารื้อดูนะครับ ขัดไม่เหลือเลยนะ สปริง หักหมดทุกตัวเลยนะครับ อ๋อนั่นแล้ว ตัวนี้ไงตัวนี้มันไปค้ำอยู่ แล้วสปริงก็ สี สปริงก็มาสีกับ ก็เลยสตาร์ทไม่ลงนะครับเนี่ยสาเหตุ หักหมดเลย น่าจะไปเขี่ยกันด้วยเนาะหักไปตัวแล้วอะ ซึ่งลูกยางอะไรก็ไม่ได้หลวมนะครับ แต่สปริงหักหมดเลย ครับก็เผื่อจะเป็นแนวทางนะครับที่ว่าเบลร้อย ที่ว่าสตาร์ทไม่ลงเนี่ยก็ต้องดู หลายจุดนะครับที่ว่าถ้ามีเสียงดังแล้วก็ มุ่งตรงมาที่ คลัตช์3ก้อนก่อนนะครับสปริงส่วนใหญ่ เนี่ย สปริงหัก แล้วก็ภาษีเสียดสีกับมันต้องมีอาการมาอยู่แล้วนะมันต้องดังครับเนี่ย นะเสียดสีกับแข็งด้านข้างเนี่ยก็เลยอัดอยู่ จะทำให้สตาร์ทไม่ลงนะครับ เราจะได้ไม่ต้องไปรื้อผิด บางทีอาจจะนึกว่าสูบติด แต่ไม่ใช่นะครับฝั่งนี้ฝั่งคลัตช์ ก็หาสปริงมาใส่เข้าไปใหม่นะครับ เดี๋ยวประเก็นขาด สปริงสตาร์ทหลุด ตัวนี้ก็ค่อนข้างใส่ยากอยู่นะ ถ้าใส่ไม่ถอดคลัตช์ก็จะใส่ยาก ก็เดี๋ยว ทำความสะอาดเดี๋ยวประกอบเข้าไปใหม่ก็น่าจะใช้ได้แล้ว สปริงเนี่ยสำคัญเพราะจะหัก